บ้านฤกษ์อุดมตั้งอยู่ที่ตำบลลือ อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ มีเนื้อที่ทั้งหมด สองพันสองร้อยสิบสี่ ไร่ มีจำนวนหลังคาครัวเรือน หนึ่งร้อยสิบ ครัวเรือน ประชากรชายจำนวน สองร้อยสี่สิบสอง คน ประชากรหญิงจำนวน สองร้อยห้าสิบแปด คน รวมประชากรทั้งสิ้น ห้าร้อย คน ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ มีวัดที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชน สองแห่ง คือ วัดจันทรังสี และวัดป่าฤกษ์อุดม บ้านฤกษ์อุดม เป็นหมู่บ้านพัฒนา และได้รับการคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านอยู่ดีมีสุข เศรษฐกิจพอเพียง ระดับจังหวัดอำนาจเจริญ ประชาชนในหมู่บ้านมีความสามัคคี และความร่วมมือกันเป็นอย่างดี ถ้อยที ถ้อยอาศัย พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ผลการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านฤกษ์อุดม ความเป็นมาของกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านฤกษ์อุดม ได้รับการคัดเลือกจากอำเภอปทุมราชวงศาให้เป็นหมู่บ้านต้นกล้า และได้รับการประเมินเป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน ปัจจุบันมีอาคารตั้งอยู่ที่ศาลาประชาคม หมู่บ้านฤกษ์อุดม โดยเป็นอาคารเดียวกันกับกองทุนต่างๆของหมู่บ้าน เนื่องจากเป็นอาคารที่มั่นคง ถาวร มีความกว้าง ด้านการบริหารจัดการกองทุน มีครัวเรือนเข้าร่วมเป็นสมาชิกกองทุนเข้มแข็ง จำนวน แปดสิบเจ็ด ครัวเรือน แปดสิบเจ็ด คน มีครัวเรือนที่ผ่านการรับรอง ครัวเรือนปลอดภัย จำนวน แปดสิบเจ็ด ครัวเรือน และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อดำเนินการด้านการบริหารจัดการกองทุน โดยมีนายไสวนิมมา กำนันตำบลลือ เป็นประธาน ด้านการส่งเสริมความเข้มแข็งของกองทุนแม่ของแผ่นดิน ประกอบด้วยกิจกรรมสำคัญ ดังนี้ หนึ่ง การจัดหาธงสัญลักษณ์กองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อรับรองครัวเรือนปลอดภัย สอง การสนับสนุนกิจกรรมในการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดต่อกลุ่มเป้าหมาย สาม การใช้จ่ายเพื่อรักษากฎชุมชนเข้มแข็ง สี่ การจัดกิจกรรมเพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ห้า การจัดเวรยามรักษาความปลอดภัยภายในชุมชน หก การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างหมู่บ้าน การศึกษาดูงาน พี่น้องที่ดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินที่ประสบความสำเร็จ เจ็ด การตรวจประเมินสถานะเพื่อการพัฒนากองทุนแม่ของแผ่นดิน หรือเรียกว่าการตรวจสุขภาพกองทุนแม่ของแผ่นดิน แปด ร่วมกิจกรรมสาธารณประโยชน์ของชุมชนเพื่อสร้างความเข้าใจให้เกิดความสามัคคีและมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เก้า การสนับสนุนสวัสดิการสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดิน เช่น สนับสนุนทุนการศึกษาแก่บุตรของสมาชิก สวัสดิการสำหรับครอบครัวของสมาชิกที่เสียชีวิต เป็นต้น ด้านการบริหารจัดการเงินกองทุนแม่ของแผ่นดิน มีการจัดทำบัญชีกองทุน ชื่อกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านฤกษ์อุดม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้รับทุนพระราชทานเงินกองทุนแม่ของแผ่นดิน จำนวน แปดพัน บาท ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับเงินสมทบจากรัฐบาล จำนวน สองหมื่น บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สองหมื่นแปดพัน บาท ปัจจุบัน กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านฤกษ์อุดม มีเงินทั้งสิ้น จำนวน หนึ่งแสน บาท โดยได้รับการบริหารเงินให้เพิ่มขึ้น โดยให้สมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดิน ยืมเงินไปลงทุนประกอบอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว ทำให้ครอบครัวมีความปลอดภัย มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ทั้งนี้ในส่วนที่เหลือได้ทำการฝากไว้กับธนาคารเกษตรและสหกรณ์ สาขาปทุมราชวงศา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสำหรับผู้ที่มีอำนาจในการเบิกจ่าย ด้านการป้องกันยาเสพติด กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านฤกษ์อุดม ได้ดำเนินการป้องกันยาเสพติดภายในหมู่บ้าน ประกอบด้วยกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมเฝ้าระวังยาเสพติด เช่น สนับสนุนการเดินเวรยาม จุดตรวจหมู่บ้าน สอง กิจกรรมป้องกันกลุ่มเสี่ยง เช่น การให้ความรู้เรื่องยาเสพติด การอบรมศาสนธรรม การจัดกิจกรรมครอบครัวสัมพันธ์ การจัดกิจกรรมทางเลือกให้เด็กและเยาวชน เช่น การเล่นกีฬา การนันทนาการ สาม การตรวจปัสสาวะกลุ่มเสี่ยงภายในหมู่บ้าน สี่ การสนับสนุนโครงการ To be Number One เช่น การสนับสนุนเงินทุน ด้านการประชาสัมพันธ์ กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านฤกษ์อุดม ได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆ เพื่อให้พี่น้องประชาชนในชุมชน ได้รับทราบถึงนโยบายแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เช่น การประชาสัมพันธ์ผ่านหอกระจายข่าวหมู่บ้าน การประชาสัมพันธ์ผ่านการติดป้ายในที่ทำการของกองทุนแม่ของแผ่นดิน หรือตามสถานที่สาธารณะที่เปิดเผยและสามารถเห็นได้ชัดเจน รวมถึงมีการประชาสัมพันธ์และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างชุมชนใกล้เคียง การดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านฤกษ์อุดม เป็นการขยายพลังแห่งความดีของคนในชุมชน เสริมสร้างกระบวนการแลกเปลี่ยนความคิด ความรู้ร่วมกันภายในชุมชน สนับสนุนกิจกรรมพัฒนาเศรษฐกิจแบบพอเพียง พึ่งพาตนเอง เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนอย่างยั่งยืน และพัฒนาให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ของชุมชน ทั้งภายในและระหว่างหมู่บ้าน กองทุนแม่ของแผ่นดินเป็นการแสดงออกถึงพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่พระราชทานเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สมควรที่ประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าจะน้อมนำใส่เกล้าใส่กระหม่อม และถือปฏิบัติอย่างจริงจัง ทั้งนี้กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านฤกษ์อุดมได้รับคัดเลือกให้ได้รับกองทุนแม่ของแผ่นดินถือเป็นเกียรติสูงสุดของหมู่บ้าน